นี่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  เดี๋ยว ขออนุญาตซ้ำเลยนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้เอกไดวิ่งก็เอาเรือบันไดมาหายิงปลากรายนะครับ นี่ครับ เอาฉมวก ติดศูนย์เล็งตัวนี้มานะฮะแล้ววันนี้ก็มี อ่า เรือที่ติดเครื่องแล้วนะครับนี่ครับผมติดเครื่องแล้วแต่ยังไม่เคยเอามาลองวันนี้ก็จะมาลองเครื่องด้วยแล้วก็ลองดูว่ามันจะวิ่งดีไหม นะครับอันนี้ก็ประกอบเรือเสร็จเรียบร้อยนะ แล้วผมก็ตัด เหล็กตัวนี้ออกอีกนะครับ มันยาวเวลาเข้าป่าเข้าอะไรมันไปยาก แต่ก่อนมันยาวสามเมตรนะครับเหล็กเส้น แล้วผมก็ตัดเหลืออยู่สองเมตรหกสิบนะครับตัดออกสี่สิบเซนแล้วก็ ใส่สองเส้น แต่ก่อนผมจะใส่แค่เส้นเดียว ใส่แค่ตรงนี้แล้วเวลาเอาเรือลากไปอ่ะ หัวตัวเนี้ยมันจะมุดน้ำนะครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็นสองตัว ใส่สองเส้นเลยยึดหัวท้ายแบบนี้เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับคอยติดตามดูกันจัดไปครับผม ควายขึ้นหลายแท้ สุดยอดเลยควายเขานี่ เปล่าเด้อเปล่าดู <laughs> ไป มาเนี่ย ไปเลย เชือกมัดแล้ว ลองดูลองดูอันนี้ มันลุ้นดูครับวันนี้จะได้ยิงปลาจากตัวไหม ลมแรงเกิน ครับ ฝากแว่นตาด้วยนะครับนี่ครับทรงสปอร์ตเลนออโต้ออกหมายอย่าลืมใส่แว่นตานะครับ ใส่แว่นตายิงปลานี่ มีไว้ไม่ผิดหวังครับผม วันนี้ใส่ยางแปซิฟิก สิบสี่รูสามสองเส้นนะครับ ชั่วโมงผมจะช่วงชักหกสิบห้านะครับตัวนี้ วันนี้ใส่ ท่อสาย พี อี ก็ ร้อยปอนด์นะครับ เห็นตำแหน่งปลาขึ้นแล้วนะครับ มันจะขึ้นอยู่ตรงประมาณตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเรือไปทางนี้ แล้วก็ให้เรือลมพัดเรือเข้าหาปลา ต้องมีกลยุทธ์ในการเข้าปลานิดนึงนะ แล้วก็ตั้งเรือนั่นนะเห็นไหมเห็นปลาขึ้นไหมขาววาบเลยเมื่อกี้นะ แล้วก็ตั้งเรือตรงประมาณ ที่ไม่มีลมตรงนั้น จะพอดีเลย ปัญหาคือ จะพายเรือไปอ้อมไปเงี้ยยากหน่อยนึงเพราะลมมันแรงนะแต่ก็ค่อยๆพายไปเอา ติดเครื่องไม่ได้นะสตาร์ทเครื่องไปนี่ปลาตื่นออกหมดเลย ปัญหาของเครื่องก็จะประมาณนี้แหละมีหน้าที่แค่เอาไว้เข้าหมายกับกับกับเข้าฝั่งแค่นั้น <laughs> หมดหน้าที่มันแล้ว ห้าจุดห้า แรงจัดไป กลัวลมพัด บันไดล้มจิบหายเลย แรงเกิน โอ้ บอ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  แรงๆมาแบบนี้นี่กลัวบันไดล้มชิบหายเลย ขึ้นสวยๆเลยพี่น้องเลย แต่มันไกลไปหน่อยนึงอะ ตัวนี้ขึ้นไว ตัวไม่ใหญ่ตัวนี้ ประมาณสามโลได้ นี่มันเอียงข้างนิดเดียวพี่น้อง ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นิดล่ำแล้วเมื่อกี้นะโอ้เจ็บเอวเลย บิดใส่กัน เออ จังหวะไม่ได้พี่น้อง ขึ้นอย่างงามเลย โอ้ มีขึ้นอยู่ครับไม่ตื่นครับไม่ตื่นครับรอดูตัวใหญ่กัน เฮ้ย สวาย เมื่อกี้สวายพี่น้อง เพราะมันขึ้นแล้วก็เห็น ข้างหลังมันดำปี้เลย ถ้าเป็นดำดำออกแดงๆน่ะถ้าเป็นปลากายนี่มันขึ้นแบบนั้นมันจะขาวทั้งตัวเลย เมื่อกี้นี้ เห็นสันมันดำดำดำออกแดงๆอ่ะปลาสวายนะ อือทำไมผมไม่ยิงวะ ยกใส่แล้วนะ แต่ไม่ลั่นนะ ตัดสบ้า ขาวาบลงไปเลย มันไม่ขึ้นน้ำนะ มันเหมือนมันขึ้นมาแล้วมันเห็นผมแล้วมันก็ ลงไปอ่ะ แต่มันก็ขึ้นอีกคอยดูนะ เพราะมันจะขึ้นหายใจแล้วนะ อะไร โอ้โห ยิงไปแล้วคราวนี้ ลั่นไปทางไหนก็ไม่รู้ มันพัดด้วยพี่น้องเอ๋ยแล้วก็ไม่โดนปลาด้วยนะ โอ้มาอีกแล้ว คนละคอกกันนะเนี่ย ปลาชะโดพี่น้องแดงจึงขึงเลย โอ้โผล่ขึ้นมา ปกติปลากายมันขึ้นจะขาวนะ <laughs> แต่อันนี้แดงขึ้นมาวืบ ตกใจเลย ถ่ายดักมันไม่รู้มันจะขึ้นตรงไหนถ่ายเปิดคลิปมั่วทั่ว แบตหมดไปก้อนนึงนะ โดน โดนไหม ไปแล้วไปแล้ว โดน โดนโดนโดน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โดนหมิ่นไหมแค่นั้นแหละ มันให้ท้องอ่ะ โดนนะครับโดนนะครับนัดที่สองโดนแล้วพี่น้อง ติดมายาลาบหรือเปล่าเนาะ มีมายาลาบอยู่ใต้น้ำนะวะ นู่นนะครับปลาตัวขาววาบอยู่ข้างล่างนู้น โดนยังไงโอ้กลางลำอยู่ครับ ไม่ต้องรีบเลยครับคันนี้ เขียว ตัวไม่ใหญ่นะ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับผม อ่าเดี๋ยวนี้จะขึ้นอยู่ข้างบนนี่ครับเอาปลาทุกทีมีแต่อยู่ข้างล่างลงไปทีนี้เรารู้ว่าปลามัน โดนเต็มๆเราก็ไม่ต้องรีบแล้วนะ นี่พี่น้อง กายของเรา ไซส์ประมาณสักสามโล สามโลไม่เกินสี่นะ ถ้ามองด้วยสายตานะครับ อืมสันหนาอยู่นะ โอ้ได้การ จัดไปครับผม ไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่น่าจะโดนกระดูกมันหรือเปล่าดู ไปเดี๋ยวลงไปเอาปลากันครับ นี่นะ เด็กจะยิงขึ้นมาแล้ว สี่โลได้แล้วเนี่ยพี่น้อง โอ้โห ใหญ่จัดพี่น้อง สวยๆครับ อืม นี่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  เดี๋ยว ปลามันไม่ค่อยดิ้นน่าจะโดนกระดูกครับ จัดไปครับ ยกเหงือกมาเลยง่ายๆเลยตัวนี้ ไซส์สวยอยู่ครับ แต้มแรกแต้มแรก ถ้าลมไม่แรงนี่น่าจะได้ยิงดีๆหลายตัวแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ลุ้นสู้ๆกันไปพี่น้อง ธรรมชาติแบบนี้แหละ พยากรณ์อากาศบอกลมประมาณสิบแต่มานะไม่ใช่สิบแล้ว <laughs> น่าจะประมาณสักสามสิบนู่นละมั้งลม โคตรแรงเลย มันมาแต่ละทีนี่มันเหมือนมันตกบันไดอ่ะบันไดเหมือนมันจะวูบวูบอย่างเงี้ยแล้วมันเสียว เวลาเราจ้องปลาดูอยู่อย่างงี้ไม่มีสมาธิในการยิงปลาเลยพี่น้อง <laughs> แต่ก็สู้กันไปพี่น้องจัดไปครับได้หนึ่งแต้มแล้ว โดนไหมอ่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโดนอยู่ สายวิ่งวิ่งอยู่นะ น่าจะโดนนะครับ วิถีกระสุนมันได้อยู่นะ ปลามันพลิกออกนะตาเนี่ย แล้วมันคือไม่ดึงอ่ะ <coughs> ปลามันขึ้นแล้วมันพลิกพลิกออกนะโดนโดนพี่น้องโดนอยู่ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนอยู่ครับโดนอยู่ครับโอ้โหนะครับตัวขาววาบเลยครับ โอ้เห็นตัวปลาแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ใสสวยครับได้การครับ ย้ายเรือมา ได้ผลเลยครับ ลงเรือก่อนครับลงเรือก่อนลงบันไดก่อนครับลงบันไดก่อน โอ้ยังไม่ยอมง่ายเลยว่ะ ค่อยเล่นครับค่อยเล่นครับ ดูก่อนครับจะได้ซ้ำหรือเปล่าครับ โดนตรงไหนครับโอ้ กลางลำตัวอยู่ครับโอ้ยังใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ โอ้ลูกดอกไม่ทะลุด้วย เอาไงดี ซ้ำดีกว่านะ ขออนุญาตซ้ำนะครับ ได้ ชัวร์ๆพี่น้อง จริงๆแล้วมันก็ไม่นั่นเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเอาให้ชัวร์ๆไปเลย ใหญ่มากพี่น้องตัวนี้ ขึ้นไกลๆนะครับ ขออนุญาตซ้ำเลยนะครับ ขออนุญาตซ้ำเลยนะครับ เห็นไหมเข้าเต็มกลางลำแต่ว่าลูกดอกไม่ทะลุนะ มันทะลุไปนิดเดียวนะนะ กลางท้องเลยนะ เม็ดออกฟู่เลย โอ้ ใหญ่มากตัวนี้ มีเจ็ดโลได้ตัวนี้ อ้าวโถพี่น้องเลย สุดยอดเลยตัวนี้ ใหญ่จัดเลย โอ้โหนกเป็นโหนกครับจัดไปครับผมได้เรื่องเลยขยับบันไดเข้ามาหามันเพราะตอนแรกผมตั้งอยู่นู่นมันขึ้นไกลไม่อยากจริงนะก็เลยขยับบันไดเข้ามาใกล้อันนี้มันขึ้นระยะประมาณสักยี่สิบเมตรประมาณสักสิบแปดสิบเก้าไม่เกินยี่สิบนะประมาณนี้นะตัวนี้มันขึ้นแล้วมันหักหัวออกอย่างนี้มันไม่ได้หักหักหัวมาหาเรา หักหัวออกอย่างนี้นะ ปึ๊บลงไปผมก็ยิงลัดปึ๊บ ไม่ดึงเลยดึงมาตื้อๆโดน จัดไปครับผมตัวใหญ่ใจอย่ามากครับตัวนี้น้อง นี่ แมงอันนี้แหละเขื่อนลำพะเพิงก็เยอะ มาที่นี่ก็มีนะชอบกัดกินเลือดปลานะแมงเนี่ย อืมใหญ่มากตัวนี้ เต็มคาราเบลพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจเอกไดวิ่งด้วยนะครับใครที่สนใจแว่นตาก็สั่งซื้อได้นะครับ ร้านเอกไดวิ่งมีจำหน่ายนะครับโทรมาสั่งซื้อเลยศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า เก้า เจ็ด สี่ หก เจ็ดจัดไปครับผม โดนไปสองตัวหายหมดเลย นั่งดูครึ่งชั่วโมงแล้วเงียบปิดเลยหายไปไหนเราไม่รู้พี่น้องฝูงมันนะ ก่อนหน้านี้ขึ้นยังดีเลยแถวนี้ ขยับเรือมาซัดให้ตัวนึงน่าจะเป็นจ่าฝูงมันหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่ขึ้นอีกเลยอ่ะหายไปเลยไหม ยิงปลากรายอ่ะยิงง่ายๆนะ ค่อยๆพายเรือไป ถ้ามีเรือบันไดนะครับค่อยๆพายเรือไปแล้วก็ ตรงไหนเห็นมันขึ้นเราก็ค่อยเอาเรือไปจอดรอยิงแถวนั้นแหละแต่มันก็ขึ้น ดูเวลาเอา พอขึ้นแล้วก็ดูเวลาแล้วก็ ขึ้นครั้งที่สองถ้าไม่รีบยิงนะ ขึ้นครั้งที่สองปุ๊บเราก็หักลบเวลาเลยเราก็จะได้รู้แล้วว่าปลาตัวนี้มันใช้เวลากี่นาทีขึ้นต่อครั้ง ต่อไปเราก็รอยิงง่ายๆเลยครับ ง่ายๆแบบเนี้ยจัดไป กลับดีกว่า มันดีตรงนี้แหละตรงที่ไม่ต้องพาย เวลากลับเวลาออกหมายเวลาเข้าหมายแล้วก็เวลากลับ เราเอาเครื่องติดตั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 ดเข้าไปเลยเดี๋ยว สองแต้มวันนี้พี่น้องเลย พอได้อยู่พอได้อยู่ ใหญ่มากพี่น้อง สุดยอด สามโมงถึงเที่ยงวัน สามชั่วโมง พอได้อยู่ ใหญ่มากตัวนี้ สองตัว เต็มถัง จัดไปครับผมสำหรับเทคนิคการยิงปลากรายก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ แจ๋วแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกำลังให้กำลังใจกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับพี่น้อง สำหรับปลานี่เดี๋ยวผมให้น้องโมไปขายนะครับ โลละหกสิบบาทสิบกิโลก็หกร้อยแล้วนะ จัดไปแจ๋ว